ล่อเป้าลูก สี่ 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 สี่
เห็นไหม พ่อเราสวกนะ
อย่ามาจอบนะ เราสวกจริงๆ นะ
เอ้า
สี่ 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 ระวังนะ จะเอางีบหวะให้ดู
ระวังนะ ระวัง
เออ อย่ามาจอบนะ
เออ จอบพ่อฉัน พ่อฉันเอางีบหวะเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวงีบหวะ
เออ เออ สี่ สี่ เห็นไหม เห็นไหม พ่อฉันเนี่ยจดง่อน จดง่อนนะ เห็นไหม
สี่
พ่อฉันจดง่อนเลยนะ
ใช่นะ จดง่อนจะเอาหัวปูดด้วยนะ
เออ ล่อเป้านะ
สี่
เออ
สี่
เออ
สี่
เออ พ่อฉันนะ ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ดีนะ ตีเข่าด้วยนะ
ใช่ นี่ นี่ นี่ตีเข่านะ เดี๋ยวฉันจะตีศอกให้ดูนะ ตีศอก สี่ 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 เห็นไหม เนี่ย อย่ามาจอบนะ เดี๋ยวเอาง่อนบะเลยนะ
ฮ้อนก็ฮ้อนนะ
ฮู้ไหม เดี๋ยวลมขึ้นนะ
เออ ลมขึ้นนะ เอาให้ผ่อนะ
เจ้าจ๊าบเดียวนะ
เออ อย่างนั้นยังโดนน้อยไปนะ เออ อันนี้คือโบ๊ะเลยนะ
โบ๊ะเดียวนะ อวบต๊าปป๊าปนะ รู้ไหม
เออ ในง่อนนะ ง่อนนะ ถ้ามันเลยง่อนไปโดนงีบนะ
ใช่ งีบหวะแน่นอน
เออ จะเอาจนเธอนี่อวบต๊าปป๊าปเลยนะ
สวกนะ สวกนะ
เออ
สวกจริงๆ
เออ อย่าเอาอวบต๊าปป๊าปเลยนะพ่อเนี่ย
ใช่ มา
เนี่ยเห็นไหม ล่อเป้า เออ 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 เออ
เจอแน่นอน ถ้ามันจอบนะ จอบเจอแน่นอน อย่าจอบนะ
เธอไม่ได้ยืนนะ
ฉันจะเอาเขี้ยวร่มให้ดู
เออ เธอนี่อวบลงไปเลยนะ
เออ อวบต๊าปป๊าปเลยนะ
เออ คนอื่นนี่ยังเอาให้เธอยืนได้นะ
ใช่ คนอื่นยังยืนได้ แต่สำหรับ
เออ
ป้อเฒ่านะ
เออ
อวบต๊าปป๊าปนะ
เออ อวบต๊าปป๊าปนะ
ใช่
เอาจนไม่ฮู้คิงเลยนะ
ใช่
ไม่ฮู้คิงลงปื๊นไปเลยนะ
ใช่
เออ ไอ้เลยนะ
จนหามไปไม่ได้ไม่ฮู้นั่นแหละ
เออ
เออ เขาเอาจน
เอาไปแบบไปฮู้คิงออกที่โรงพยาบาลน่ะ
เนี่ย ฉันสวกนะ
เออ
อย่ามาจอบกันแล้วกัน อย่ามาจอบก็ลมขึ้นนะ
โอ้โห พ่อฉันนี่ไม่ได้นะ
ได้
ถ้าลมขึ้นนี่นะ
ใช่
แผวง่อนแผวงีบ เอาหมด
ใช่ เอาหมดเลย เอาจนหัวปูดหัวโนเลย
เออ เห็นไหม
เกยไหม <laughs> เนี่ย เอาปูดมาหลายตี้แล้วนะ
เออ ไม่ให้ไม่ดี อย่ามาจอบนะ
หรือว่าจะโดนปูด ฮะ โดนไหม จะว่าจะเอามูบไหม เอาโดนมูบลงเลยนะ
เอาแบบไหนนะ
มูบลง โอ้ บ๊อบมูบลงเลย
เห็นไหม
บ๊อบเดียวมูบเลย
ไม่ได้ ใช่ไหม อวบธรรมดา มูบเลยนะเอาไปแม่นแบบเธอไม่ฮู้คิงเลย
มูบเลย โอ้โห หนักไม่หนักก็มูบลงเลย มูบกำเดียว ปุ๊เลยอะ
เออ เห็นไหม
อย่ามาจอบนะ
พอนะ ไม่ได้นะ เห็นไหม หมอนนี่จะได้ซื้อใหม่แล้วนะ
เออ ใช่ เห็นไหม
โอ้โถ สวกด้วยนะเนี่ย
เนี่ย งิ้วหวักไปเป็นตี้เป็นตี้เลยเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย หวักเลย เห็นไหม
เนี่ย หวักไหม
เห็นไหมฮะ
อย่ามาจอบนะ จอบไม่ได้นะ สวกนะ
อย่ามาจอบนะ ฮู้คิงอีกที มีโฮงบาล เออ เออ สี่ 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 สี่